สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทต่อเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหกขวบจะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้วโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดทุกวันที่สิบของเดือนหากเดือนใดวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆประกาศสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิกจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิม กลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูล โครงการเงินอุดหนุนก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ เริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์และเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ ข้อแนะนำมันตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำ หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบัน เพื่อการติดตามของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็ว มันตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่าน ว่าใช้งานได้หรือไม่ สามารถตรวจสอบได้ สาม ช่องทางดังนี้ ผ่านเว็บลิงก์ เว็บไซต์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันเงินเด็ก ดาวน์โหลดแอปเงินเด็กได้ที่ App Store และ Play Store เงินอุดหนุนบุตร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าวันไหน โดยปกติแล้วเงินอุดหนุนบุตรจะเข้าบัญชีทุกวันที่สิบของเดือน ยกเว้น วันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันสำคัญต่างๆ เงินอุดหนุนบุตร จะถูกโอน เข้าบัญชี ล่วงหน้าก่อนวันหยุดตามปฏิทินการจ่ายเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ เดือนมกราคม วันศุกร์ที่สิบมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม วันจันทร์ที่สิบมีนาคม เดือนเมษายน วันพฤหัสบดีที่สิบเมษายน เดือนพฤษภาคม วันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคม เดือนมิถุนายน วันอังคารที่สิบมิถุนายน เดือนกรกฎาคม วันพุธที่เก้ากรกฎาคม เดือนสิงหาคม วันศุกร์ที่แปดสิงหาคม เดือนกันยายน วันพุธที่สิบกันยายน เดือนตุลาคม วันศุกร์ที่สิบตุลาคม เดือนพฤศจิกายน วันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายน เดือนธันวาคม วันอังคารที่เก้าธันวาคม ทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงวันที่โอนเงิน กรมบัญชีกลางจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า คำถามยอดฮิต หนึ่ง ทำไมถึงขึ้นโอนไม่สำเร็จ ตอบ ระบบจะอัปเดตเป็น โอนสำเร็จประมาณช่วงเที่ยง สอง เว็บกรมเด็กทำไมยังไม่อัปเดตรายการโอนเงิน ตอบ ระบบจะอัปเดตหลังจากเงินเข้าสองวัน สาม เช็คแบบ ตารางเงินเข้าวันที่สิบมีนา ทำไมเงินไม่เข้าแอปไม่มีแจ้งเตือน ตอบ ให้เช็คทุกบัญชีที่มี บางครั้งแอปก็ไม่แจ้งเตือน ให้นำสมุดบัญชีไปปรับที่ธนาคารดู สี่ เช็คในเว็บกรมบัญชีกลางขึ้นว่ามีสิทธิ์ ทำไมเงินไม่เข้า ตอบ ให้เช็คทุกบัญชีที่มีที่เคยมีในระยะ สองถึงสาม ปีนี้ ถ้าหาไม่เจอให้รอสองวัน เมื่อระบบเว็บกรมเด็กอัปเดตข้อมูลว่า ถ้ารายการโอน ค่อยโทรถามพมจ.ว่าเงินเข้าบัญชีธนาคารอะไร เลขบัญชีอะไร ถ้าขึ้นติดสถานะ E ต่างๆ ให้รีบแก้ไข ห้า เพิ่งได้ครั้งแรก เดือนต่อไปจะได้รับต่อเนื่องไหม ตอบ จะได้รับเดือนละหกร้อยบาทต่อเนื่องจนครบหกขวบ ช่วงไหนที่งบหมด จะเลื่อนจ่ายออกไป เมื่องบมาก็จะได้ย้อนหลังครบ หก ทำไม ได้เกิน ลูกแปดเดือน แต่ได้สิบเดือน ตอบสำหรับคนที่ได้ย้อนหลังถึงเดือนเกิด ให้นับเดือนเกิดเป็นเดือนแรกจนถึงเดือนปัจจุบัน ไม่ได้นับตามอายุ เจ็ด ทำไม ได้ย้อนหลังไม่ครบ ได้แค่ห้าเดือน ลูกอายุหนึ่งปีห้าเดือนแล้ว ตอบ ถ้าลงทะเบียนไม่ตรงกับปีงบประมาณที่ลูกเกิด หรือลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งตุลาคม หกสอง เป็นต้นไป ลงทะเบียนเดือนไหนก็ย้อนหลังถึงเดือนนั้นทุกกรณี แปด ทำไมบางคนได้ย้อนหลัง ยี่สิบถึงสามสิบ เดือน ตอบ เพราะตั้งแต่ลงทะเบียน สองถึงสาม ปี เขายังไม่เคยได้รับเลย เวลาที่เงินเข้าเลยได้ย้อนหลังเยอะ สมกับที่เขารอคอย บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ